สวัสดีครับ ตอนนี้ แอดมินอยู่ที่ จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ ดูครับวิวตรงนี้ สวยงามมาก สวยงามมากครับ ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างนั่นคือหมู่บ้านอะไร แต่เป็นหมู่บ้านใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่าบ้านอะไร อาจจะเป็นบ้านนาคานหักมั้ง ส่วนที่เห็น ตรงโน้นก็อาจจะเป็นอำเภอหนองบัวแดงนะครับ โอ้ วิวสวยงามครับผม